อรุณสวัสดิ์ครับทุกท่านครับสวัสดีตอนเช้า เช้าวันศุกร์ที่ 27 มิถุนายน 2568 เวลา 8:12 น.อาจารย์สยามจุดธูปมหามงคลขององค์ปู่ขาวย่าตะเคียนทอง ให้ทุกท่านได้เห็นได้ทราบผู้ที่มีความสนอกสนใจ มีความประสงค์อยากได้แนวทางของลาวพัฒนาได้ฮานอย ผู้ที่มีความชื่นชอบในการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายอยู่แล้ว ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ มาดูได้เลย องค์ปู่องค์ย่าก็ประทานพรให้มาเรียบร้อย วันนี้วันศุกร์ขอให้สุขทั้งวัน หลายท่านนั้นก็เข้ามาใหม่บางคนก็อยู่นานแล้ว บางคนก็ปลดหนี้เปลืองสินร่ำรวยแล้ว บางคนก็มีเงินหลายแสนหลายล้านแล้ว ก็ขอโมทนาสาธุบุญทุกท่านนะที่มีความโชคดี มีสายใยสายบุญต่อองค์ปู่องค์ย่าในวันนี้ และทุกๆวันที่ท่านเข้ามา ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะช่วย เหลือ การขัดสนในชีวิตเกี่ยวกับเงินทองได้ แต่ก่อนอื่นเหนือสิ่งอื่นใดอาจารย์สยามขอกล่าวไว้ว่าไม่ให้ใครหลงงมงาย ตามความเชื่อความศรัทธาแล้วแต่บุญบารมีวาสนาของแต่ละคน ไม่ให้หลงงมงายแต่ประการใด เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แล้วแต่บุญแต่วาสนาของท่าน แต่ถ้าถามว่ามันถูกเยอะไหมอาจารย์มันถูกเยอะแหละถูกเยอะมากๆถูกจนขี้เกียจถูกนั่นแหละ แต่ว่าก็ยังยืนหยัดคำเดิมว่าก็แล้วแต่บุญวาสนา เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แล้วแต่ จิตอันเป็นกุศลจะนำพาซึ่งความเจริญ จิตมีบุญวาสนาพึ่งพากันนั้นจะนำพาถึงโชคลาภใหญ่ ขอโมทนาสาธุกับทุกท่านที่เข้ามาแล้วท่านป้าลำไพ ท่านพี่มยุรี ท่านป้าลำไพก็โมทนาสาธุพี่มนรักมัทวีวงศ์ ท่านก็ร่วมโมทนาสาธุบุญมา กับครูบาอาจารย์สยามวันนี้39 บาท ก็ขอบุญกุศลที่ท่านสร้างหนุนนำให้ท่านเจริญเจริญ ความเจ็บก็จะได้ความไข้ก็จะมี ประสงค์สิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาในทุกประการ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะท่านนะ ลูกเชื่อฟังบริวารให้เชื่อถือ วันนี้ให้มีโชคมีลาภจากองค์ปู่องค์ย่าเด้อท่านเด้อ สาธุสาธุด้วย ก็เนื่องจากว่าวันนี้ มีหลายท่านนั้นส่งเข้ามาหาอาจารย์ ว่าอาจารย์เอ้ยเดี๋ยวนี้นั้น เลขธูปมหามงคลนี่ เขาอั้นสนั่นเลยอาจารย์ไม่เคยเห็นอั้นเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยเขาพูดมายาวนานแล้วแหละ เขาบอกอาจารย์มายาวนานแล้วอาจารย์ก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไง ก็เขาก็กลัวเหมือนกันเพราะมันล่มไปหลายเวฟแล้ว โกงไปก็ไม่รู้กี่ล้านกี่แสนแล้ว ถูกไม่จ่าย 7-8 แสนก็มีล้านก็มี เลขมหามงคลนี่ถ้าอาจารย์แปลเต็มชุดนี่มันจะแม่นมากนี่นะ มันจะเข้าแบบรัวๆเมื่อวานนี้อาจารย์ได้แปลแบบไม่เต็มชุดและไม่ใส่เลขวินไว้ บางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้เมื่อวานนี้มันเป็นศุกร์ละหก ก็ต้องขออภัยด้วย เอาแบบนี้นะโดยการแก้ไขการ ไม่ให้ใครเห็นเลขชุดกรณีพิเศษเนี่ย เลขที่ถือว่าเป็นเลขตาทิพย์เป็นเลข ถล่มทลายรายวันเนี่ย อาจารย์ก็เลยว่ามานั่งคลิปไต่ตองดูแล้ว คนที่ทำบุญทำกุศลกับอาจารย์สยามมาตลอดทุกๆวันก็มากมาย ลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานปู่ขาวที่เปิดดวงบารมีก็นับไม่ถ้วน แต่ว่าก็ยังไม่ถึง 5% ของผู้ที่เข้าชมคลิป ผู้ที่เข้าชมคลิปนี่มีหลายล้านคน เอาเป็นอย่างนี้อาจารย์จะขออนุญาตจุดธูปมหามงคลขึ้นมา ให้เห็นสัก 2-3 ตัว ส่วนเลขแปลชุดเต็มนี่จะขออนุญาตนะเฉพาะกิจเด้อ เฉพาะกิจนะอาจารย์จะให้ไลน์ส่วนตัวเฉพาะเกี่ยวกับ แนวทางเท่านั้นนะอย่ามาถามเรื่องอื่นถามแค่เรื่องแนวทางก็พอ อาจารย์จะให้ไลน์ส่วนตัวสำหรับผู้ที่รักเคารพศรัทธาปู่ขาวย่าตะเคียนแบบจริงใจไม่มีข้อแม้ ด้วยรักและเคารพครูบาอาจารย์จริงๆนะอาจารย์จะเอาไปอยู่ด้วย จะจัดชุดเฉพาะกิจให้ แล้วก็ผู้ที่เคยทำบุญทำกุศลกับครูบาอาจารย์หรือร่วมพิธีเปิดดวงนะ ขออนุญาตประกาศผ่านไปทางนี้แอดไลน์อาจารย์ตรงนี้มา เป็นไลน์ส่วนตัวนะครับ นั่น ID อาจารย์สยาม A.SIAM ก็คืออาจารย์สยามนั่นแหละ เอาเฉพาะคนที่เคยทำบุญกับอาจารย์นะครับ ที่เคยทำบุญกับอาจารย์และรักและศรัทธาจริงๆผู้ที่ชอบแนวทางว่างั้นเถอะคนที่ฟังธรรมะธรรมดาไม่ได้ซื้อเลขซื้อเบอร์ก็อยู่ที่เดิมนี่แหละ และก็ส่วนท่านที่เข้าเอามาเอา ประจำอยู่แล้วแต่ไม่เคยทำบุญสร้างกุศลไม่เคยเปิดดวงก็ไม่ต้องเอาไป ก็ถือว่าไม่ได้ศรัทธากันจริง เอาเฉพาะบุคคลที่นี่เด้อที่รักและศรัทธากันแอดไลน์อาจารย์มานะ อาจารย์จะส่งเข้าไปในกลุ่มตรงนี้ฟรีเด้อไม่ได้เก็บเงินหรอก A จุดสยามนะสยาม SIAM แคปหน้าจอไว้ไวๆเฉพาะผู้ที่ทำบุญ นี่เนี่ย9 บาท 10 บาทอะไรนี่แหละนะแล้วก็เพราะว่าไลน์มันรับเยอะไม่ได้เฉพาะไลน์โซเชียลที่อาจารย์ใช้เหรียญก็เป็นล้านคนน่ะ ไลน์ส่วนตัวมันได้ไม่เกิน100 200เท่านั้นอย่างสูงสุดแล้วนั่นนะ เพราะฉะนั้นเอาเฉพาะบุคคลที่เป็นลูกหลานของปู่ขาวย่าตะเคียนจริงๆที่ร่วมกิจกรรมกับครูบาอาจารย์จริงๆอาจารย์เปิดดวงท่านก็ทำด้วยอาจารย์ไปวัดไปวาไปทำนู่นนี่นั่นท่านก็ทำด้วยเอาคนพวกนี้ผู้ที่รักกันจริงๆเท่านั้น ผู้ที่ไม่เคยทำบุญสร้างกุศลกับครูบาอาจารย์เลยในชีวิตนะไม่ต้องเข้ามาเด้อ เราถือว่าท่านไม่ได้รักเราจริงหรอกท่านมาเอาโชคเอาลาภเฉยๆเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวไปอยู่กับอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ชวนทำบุญนะระวังให้ดี เพราะฉะนั้นเอาผู้ที่เปิดใจให้กว้างเดี๋ยวอาจารย์ชวนทำบุญเดี๋ยวก็ยกช่อฟ้าเดี๋ยวก็ สร้างโน่นสร้างนี่นะถ้าเข้าไปแล้วนั่นนะ เพราะว่าคนที่อยู่กับอาจารย์ได้แบบนี้ก็คือคนที่รักและก็เคารพบูชากันจริงๆสายบุญจริงๆว่างั้นเถอะ อาจารย์มีอีกหลายเรื่องราวที่จะช่วยท่าน นี่ไม่ต้องส่งและนี่แคปหน้าจอนี่ ID นี่ A.SIAM อาจารย์สยามนี่ A.SIAM รีบแอดเดอร์ อาจารย์รับจำนวนจำกัดนะบอกไว้แค่นั้นแหละ เอาเฉพาะผู้ที่มีความรักความศรัทธาผู้ที่เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้ที่ฟังคำสอนของครูบาอาจารย์สยามผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเคยร่วมเปิดดวงบารมีด้วยกันพวกนี้เท่านั้น ผู้ที่เข้ามาเอาเลขเฉยๆก็ไม่ต้องเอาไปไม่ต้องแอดมา ท่านก็เอาเลขไปแต่ส่วนชุดเต็มอาจารย์จะไปปล่อยให้ในนู้นเด้อโอเคนะ ไวๆเด้อวันนี้ลาวพัฒนากับฮานอยนะ รีบแอดมา โมทนาสาธุด้วย เพราะว่าก็ถือว่าเป็นการดีอาจารย์คุยกับทีมงานแล้ว คุยกับทุกคนแล้วถือว่าตัดสินใจได้ถูก หนึ่งป้องกันเลข อั้นด้วย นะแอดมาแล้ว ป้องกันเลขอั้นด้วย อาจารย์จะรับเฉพาะผู้ที่นะมีความศรัทธาและก็ ความรักใคร่และเคยทำบุญสร้างกุศลมาด้วยกันเท่านั้นเคยถวายธูปเทียนดอกไม้มาลัยเท่านั้น ส่วนผู้ที่มาเอาโชคเอาลาภอยู่แล้วท่านก็ดูไป ดูธูปไปแปลเอาไปด้วยเพราะต่อไปชุดเต็มนี่มันจะไปอยู่ที่ไลน์กลุ่ม เพราะอะไรล่ะเพราะว่าถ้าอาจารย์ปล่อยชุดเต็มไปก็อั้นกันสนั่นหวั่นไหวไปเลย โอ้ไม่เป็นไรพี่ธนกรไม่เป็นไรอาจารย์จำได้คุณธนกรคุณไม่ต้องซีเรียสแอดมาเลย แล้วก็บอกชื่อตัวเองด้วยนะบอกชื่อตัวเองให้อาจารย์ดูด้วย ว่าท่านชื่ออะไร เคยทำบุญกับอาจารย์อะไรเคยอาจารย์จำได้หมดอาจารย์มีข้อมูลหมดลูกศิษย์ลูกหาที่ เคยเปิดดวงเคยทำบุญอาจารย์จำชื่อได้หมดนะท่านไม่ห่วงหรอก จำได้ทุกคนขอให้บอกชื่อท่านมา มันมีข้อมูลทั้งหมดอยู่แล้วนะ เฉพาะอันนี้เด้ออาจารย์บอกไว้เดี๋ยวอาจารย์จะไปปล่อยชุดเต็มที่นี่นะผู้ที่ต้องการ อันนี้เด้อเอาเฉพาะลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่ศรัทธากันเด้อ อาแจ้งให้ทราบนะจะเข้ายานได้เด้ที่นี่นะ เลขจะครบดอกแล้ว พอเข้ายานแล้วก็จะเป็นปู่ไปเลยนะ อาจารย์สยามแจ้งก่อน A A dot นะนี่ A dot A จุดนะ A จุด SIAM เอาแคปหน้าจอไปไว้ เฉพาะกิจนะเฉพาะกิจนะเฉพาะผู้ที่ทำบุญสร้างกุศลด้วยกันโดยตลอดนะ อันนี้แจ้งให้ทราบนะที่เหลือไม่ต้องเข้ามานะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเต็มไลน์จะเต็มก่อนอันนี้ติงตองติงตองเป็น10แล้วดีเด้อ add ไลน์ ID มา อาจารย์จะปล่อยชุดเต็มให้ที่นั่นไม่มีค่าใช้จ่ายหรอกอาจารย์ถือว่าตอบบุญแทนคุณ ลูกหลานปู่เอา <coughs> อนุโมทนาสาธุด้วย สาธุสาธุด้วยนะ ขอขอบบุญขอบคุณด้วยนะครับ ทางเวียดนามเด้อเวียดนามก็ตูเยศเด้อตูเยศก็ add มาหาอาจารย์นะตูเยศนะพิสเตอร์ตูเยศ พี่น้องตูเยศคนเดียวเนี่ยที่ทำบุญทางเวียดนาม add ไลน์ ID มาหาอาจารย์เลย โมทนาสาธุบุญด้วยนะครับ โอ้วันนี้ท่าน มลิชัยนิดก็ร่วมโมทนาสาธุทำบุญสร้างกุศลมา59 บาทเด้อขอบุญกุศลหนุนนำให้ท่านเจริญเจริญ ความเจ็บก็จะได้ความไข้ก็จะมี ประสงค์สิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาในทุกประการเด้อ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงตลอดปีและตลอดไปเด้อท่านเอ้ย สาธุสาธุด้วยนะครับท่านพี่จำรัดเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับอย่าลืม add ไลน์ไปเลยอเล็กเอ้ยอเล็กก็เคยทำบุญกับอาจารย์อาจารย์จำได้ เนาะโอเคนะแจ้งให้ทราบแล้วนะ เราจะหาว่าเอาอาจารย์ทำไมเลขแปลไม่เยอะเท่าเดิม ทำไมมันน้อยตัวจังเลขวินก็ไม่มีหายไปหมดเลย ก็ถือว่าเอาไปอยู่ในไลน์ด้วยกันกันละกัน ถือว่า ป้องกันด้วยเพราะว่าอั้นเยอะซะเหลือเกิน <laughs> อั้นจน หลายท่านก็ ทราบมาลองดูเนาะท่านเนาะ เลขธูปก็ได้แล้วนะ สาธุสาธุด้วยนะครับ อาจารย์ก็แจ้งให้ทราบเหมือนเดิมเด้อ ขออนุญาตนะไปเร็วมาเร็วเคมเร็วนะ นี่เด้อสำหรับท่านที่ เป็นลูกหลานปู่ขาวนะท่านที่ต้องการเลขชุดเต็มหรือว่า ต้องการ ชุดปฏิบัติการพิเศษว่างั้นเถอะต้องการชุดใหญ่ ถ้าท่านต้องการชุดเล็กก็เดี๋ยวอาจารย์ขึ้นให้แป๊บเดียว ไม่ยาก นะก็ add ไลน์ ID ไป อาจารย์รับจำนวนจำกัดนะมันเป็นไลน์ส่วนตัวนะนี่ ID ไลน์อาจารย์สยามนี่ o.siam เด้อ ตัว A นะ A.siam อาจารย์สยามเฉพาะผู้ที่เคยทำบุญสร้างกุศลกับครูบาอาจารย์สยามนะอาจารย์เขียนกำกับไว้ด้วยเดี๋ยวนี้ ชัดเจนด้วยรับเฉพาะลูกหลานปู่ย่าที่ศรัทธาจริงใจ เคยร่วมทำบุญร่วมเปิดดวงเอาเฉพาะคนพวกนี้ก่อนเนาะ ส่วนที่เหลือที่เป็นสาธารณะที่ ไอ้นั่นนะค่อยว่ากันก็เอาตรงนี้ไปกันแล้วกัน โมทนาสาธุนะ ขอบุญกุศลหนุนนำให้ท่านเจริญเจริญเด้อ ท่าน add ไลน์ไปเลยครับ add ไลน์ไปเลยอะไรก็ให้มันไปทิศทางเดียวกันหน่อย อย่าให้อาจารย์ทำงานหนักมากทั้งเพจทั้งไลน์อยู่นั่น โอเคไหมครับเอาเติมให้ถูกแล้วแหละถูกแล้วแหละแค่นั้นก็ถูกแล้วอโมทนาสาธุสาธุด้วย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตสามินาสังสิโมภมมาจมหาเทวาสพเพยคาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะออุนโมพุทธายะ วิระทโยวิระโกนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิตสามินาสังสิโมพมมาจมหาเทวาสพเพยคาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะออุนโมพุทธายะ วิระทโยวิระโกนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สาธุสาธุด้วยนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นเลขชุดของปู่ขาวย่าตะเคียน ก็ขออำนวยอวยชัยอำนวยอวยพรอันประเสริฐให้เกิดกับพี่สมบูรณ์โพมั่น ที่ร่วมทำบุญสร้างกุศลกับครูบาอาจารย์สยามมา ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะยิ่งยิ่งขึ้นไปถูกหวยรวยเบอร์กัน อย่าลืม add ไลน์ด้วยพี่สมบูรณ์ นั่นไลน์ของอาจารย์สยาม ท่านที่ทำบุญกับอาจารย์สยามประจำอยู่แล้ว นี่ add ไลน์ ID ไปไลน์ ID นี่นะ เอาเฉพาะลูกหลานที่จริงใจเด้อผู้ที่ทำบุญโดยตลอดแล้วก็ สร้างกุศลเปิดดวงอะไรต่างๆที่ร่วมกับครูบาอาจารย์อยู่โดยตลอดที่พึ่งพาอาศัยกันมาโดยตลอดเนี่ย add ไป อาจารย์สัญญาว่า จะเอาเงิน10 ล้านหรือ100 ล้านหรือ1,000 ล้านให้พวกท่าน มั่นใจ1,000,000%เข้าไปหาอาจารย์เด้อโอเคไหม เพราะว่าป้องกันด้วย นะป้องกันหนึ่งป้องกันเรื่อง การอั้นเลข สอง นะป้องกันเรื่อง เดี๋ยวว่าเลขหลายตัวน้อยตัว นะก็เอาเป็นว่า เอาเฉพาะบุคคลที่เป็นหัวใจสำคัญกันแล้วกันที่มีความรักความศรัทธา ต่อบารมีขององค์ปู่องค์ย่าค่อยเข้าไปนะไอ้ชุดนี้มันถูกอยู่แล้วแหละ แต่จะเอาแบบถูกทั้งวันแล้วก็เลขวินด้วย พอใส่เลขวินไปนี่มันก็โอ้โหถล่มทลาย เมื่อวานนี้ก็ถล่มทลายไปเลย เว็บเจ๊งไปไม่รู้กี่เว็บแล้ว หนีกันสนั่นหวั่นไหวเป็นล้านก็มี โมทนาสาธุด้วยนะ ขอให้ทุกคนโชคดีแอดไปกันแล้วกันผู้ที่ทำบุญกับอาจารย์ที่มีความรักความศรัทธา ต่อองค์ปู่องค์ย่าเด้อโมทนาสาธุ